เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ค่ะ อยู่กับช่อง ช่องอะไรคะ ช่องอะไรคะ ฟันนี่ ฟันนี่ ฟันนี่ต้องการอะไรคะ เห็นบอก
ต้นการ
ต้องการอะไร
พิซซ่า
ต้องการพ่อเอ็มต้องการพิซซ่าทำไงดีอะไม่ ตอนนี้เฌอเบ็ทอะยังไม่มีแปรงสีฟันไปเลยใช่ไหม
เอ้า จัน
เดี๋ยวเราไปตามหาแปรงสีฟันให้น้องเฌอเบ็ทไปโรงเรียนกันดีกว่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าเจอกันนะคะ เดี๋ยวให้น้องเฌอเบ็ทหาซื้อเองนะ โอเคไหม ไป คะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วก็ไปเลย เฌอเบ็ทรู้เหรอว่าอยู่ตรงไหนอะลูก จริงเหรอ ซื้อเองเป็นจริงๆเหรอ ระวังเลยนะเธอ โอ้ยเจอได้ไงอะแต่มันต้องมีแก้วด้วยนะ
ใช่ไม่รู้
ค่ะที่มันมีแก้วด้วย
ที่มีแก้ว
ต้องเดินดูก่อนนะเฌอเบ็ท
นี่ไปดูสีฟ้าพาไปสีฟ้าก่อนดีกว่า
ไม่ มันต้องมีแก้วด้วยไงลูก เพื่อนๆมีแก้วกันไหม
เพราะเป็นแก้ว
แล้วถ้าที่นี่มันไม่มีแก้วทำไงอะ
ไม่ปกติ
ฮะ
แต่ไม่ไม่
อันนี้มันของผู้ใหญ่แล้วลูก
ไม่มีแก้ว
เรามาดูที่เดิมก่อน มันมีอยู่ที่เดียวเฌอเบ็ทที่อื่นไม่มีหรอก น่าจะมีที่เดียวเนี่ยแหละ มีไหม
ของผู้ใหญ่
อันนี้ของผู้ใหญ่เหมือนกัน
ไม่มีแก้วอ่ะ
ไม่มีแก้วแล้วทำไงอ่ะ มีแค่เนี้ยเองอ่ะ
งั้นหาหาหาอื่นละกัน
สาขาอื่น
ใช่
ถ้ามันไม่มีทำไงอ่ะลูก ลองดูดีๆไหม ลองก้มดูไหม อุ้ยไม่มีจริงๆอ่ะ ทำไงดีอ่ะ เราจะไปหาที่ไหนอ่ะ แล้วถ้าไม่ใช้แก้วได้ไหมอ่ะเฌอเบ็ท ต้องมีแก้วไหม
ดอนมี
เหรอ ต้องมีเหรอ เอาแก้วอื่นไปได้ไหมอ่ะ ฮะ ซื้อแก้วแบบอื่นไปได้ไหม
ได้
ได้เหรอ
มาอันนี้คือแก้วขวดเด็ดเบบี
เออเหรอเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ดีนะ เนี่ยเฌอเบ็ทเนี่ย
อันนี้มีแก้วเปล่า
ไม่มีแก้ว ไม่มีแก้วเอาได้ไหมอ่ะ
จะเอาอันนี้
ฮะ
จะเอาอันนี้
อันนี้มันไม่มียาสีฟันเนาะ หนูจะซื้อ
นี่ไงเราถึงกัน
อันนี้เท่าไหร่ สี่สิบสองบาท
นี่อยู่นี่สี่สิบสี่บาทสี่สิบสี่บาท
สี่สิบสอง สี่สิบสี่บาทก็เป็นแปดสิบ
เดี๋ยวนี้
เอานี้ดีกว่าลูก เนี่ยแปดสิบเหมือนกัน เอานี้ได้ไหมอ่ะ ฮะ
ก็ได้
เอาแบบนี้ดีกว่า
แต่มันไม่มีแก้วว่ะ
เดี๋ยวเราไปซื้อแก้วเอา ลูกจะเอาสี โอ๊ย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 
โอ๊ย ตามไปดู
ดูดูสีอื่นมีไหม อ๋อ มีแค่สีเดียวอ่ะ
ที่ฉัน
สีสีเขียวพาสเทลด้วยนะ
เรียกสีพาเชลอ่ะ
ได้ไหม เอาไหม
ก็ได้
เอาเอาไงดี
อันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ
คือแปรงสีฟันนี่คือยาสีฟันไงลูก ไม่มีแก้วนะเดี๋ยวเราไปหาแก้วกันดีกว่าไหมโอเคไหมเฌอเบ็ทชอบสีนี้ไหม
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
อุ้ยอันนี้ต้องร้อยห้าสิบบาทลูกมันแพงไปนะ
แต่มันแพง
เออ ลูกเอาแบบอย่างนี้ด้วยไหมอ่ะแต่มันก็แพงเอาอย่างเงี้ยคุ้มสุดแล้วลูก
มาแต่เจอันนี้ด้วยอ่ะเอาไว้บ้วนปาก
ที่โรงเรียนเนี่ยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้าน
อ๋อเดี๋ยวค่อยมาซื้อทีเดียว
หนูชอบอ่ะ
อันนี้เอาภารกิจของเฌอเบ็ทให้เสร็จก่อน
หนูชอบในชื่อโออ่ะ
โอเคไหม ไปจ่ายตังค์กันดีกว่าเฌอเบ็ทมีตังค์ไหมเฮ้ยว่าเฌอเบ็ทจะเอาแบบนี้เนี่ยเอาแบบแมนๆเอาแบบแมนๆไหม
ไม่ชอบผู้ชาย
เอาไหมอ่ะ อ่าไหนอ่ะ
เอาแบบเดิมเลย
เอาแบบเดิมแบบนี้เนาะโอเคไหมไหนขอดูหน่อย
หมา มีอันนี้ด้วย
<laughs> อันนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปเดินดูสักพักหนึ่งไหมอะเฌอเบ็ทเผื่อมีแก้วมาทางนี้ไหมลูกเฌอเบ็ท เรามาดูทางนี้ไหมเผื่อมีแต่ไม่น่าจะมีแล้วเนาะ มีไหม ไม่น่ามีไปไปดีกว่าไป
มีแต่ ชอบบูเดี๋ยวนี้นี่
เออไปจ่ายตังค์กันดีกว่าไปดูแก้วก่อนไหมเฌอเบ็ท หาแก้วไหม หาแก้วไหม ภารกิจนะคะตามหาแปรงสีฟันนะคะกับยาสีฟัน
แต่เจอแต่เราไม่เจอแก้วเลยค่ะทุกคน
ไม่เจอแก้วแต่ถ้ามีในเซเว่นเราไปเอาเซเว่นไปโรงเรียนอันนี้เก็บไว้ที่บ้านโอเคไหม เห็นไหมคะ ซื้ออะไรไปฝากพี่ออมเล็ตไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอโอเคงั้นไปจ่ายตังค์ดีกว่า
ไอ้ได้
ให้เฌอเบ็ทไปจ่ายตังค์เองดีกว่า มันไม่ไหลไหลหรือเปล่า ไหลหรือเปล่า ให้พี่เขากดก่อนนี่ไหลจริงด้วยอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาเฌอเบ็ทรอไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพี่เขารอนานเฌอเบ็ทหนึ่ง แล้ววันนี้เราจะไม่กลับบ้านใช่ไหมเออเห็นไหมเขารอแล้ว กลับบ้านไหมบอกเธอมาเบอร์โทรหมาม้าหน่อยเร็ว เฌอเบ็ท เชอ ค่ะขอบคุณค่ะนี่ตังทอนไม่รับตังทอนเหรอ
อ๋อ
ของใคร
ขนู
ของมาม่าไปเร็วไปหาป๊าป๊ากัน อ่ะพี่ออมเล็ตกันเร็ว วันนี้นะคะเฌอเบ็ท ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปให้ป๊าป๊าดู ทำดีๆทำดีๆเดี๋ยวโดนผู้ใหญ่ลูกทำดีๆเฌอเบ็ท แล้วเพื่อนๆเขาได้เอาไปโรงเรียนกันหมดหรือยังอ่ะเฌอเบ็ท แปรงสีฟันอ่ะเขาเอาไปโรงเรียนกันหรือยัง
มาบอกแล้ว
เหลือเหลือเฌอเบ็ทคนเดียวหรือเปล่า ใช่ไหม เหลือเฌอเบ็ทคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าเหลือเพื่อนอีก มิดให้เอาไปหรือว่าไงคะ
เหลือเพื่อนคนเดียว
เหลือเฌอเบ็ทคนเดียว
กับหนู
เหรอ
เหลือเพื่อนคนเดียวกับหนู
อ๋อโอเค เสร็จแล้ว พ่อเอ็ม ได้ไหม ได้ไหมเฌอเบ็ท ไหนอวดพ่อเอ็มก่อนเร็วลูก ว่าสวยไหมนี่แต่มันไม่มีแก้วทำไงอ่ะพ่อเอ็ม แต่มันไม่มีแก้วอ่ะ
ช็อกโกแลตสีฟ้ามองไม่เห็น มองไม่เห็นอย่าเขย่าดิ
พี่ออมเล็ตมองไม่เห็น
สีฟันกับยาสีฟัน
เออ ให้พี่ออมเล็ตดูหน่อยได้ไหมคะ
ไปสีฟันกับยาสีฟัน
ให้พี่ออมเล็ตดูหน่อย
จะแบบอยากจิ้มดิไปสีฟันกับยาสีฟัน
ไม่น่ารักเลยนะเฌอเบ็ทนะ
เห็นไหม ได้
ยังไงออมเล็ต
ไม่เปิด
เฌอเบ็ททำไมไหนบอกแม่อุก่อน เฌอเบ็ทเอาให้พี่ออมเล็ตดูหน่อยค่ะ
แค่แต่เห็นน้อง สะบัดสะบัดอย่างนี้
เอามาหนึ่ง เอามาให้แม่อุค่ะ
ไม่ดูเด็ก
พ่อเอ็มดูเฌอเบ็ทหยิบให้หน่อยค่ะเอาให้พี่ออมเล็ตถือหน่อย เนี่ยแค่นี้เอง
ไปว่าหดเนี่ยเห็นนี่
ใช่ของพี่ออมเล็ต
ไม่อะไรผม
ไม่ให้เอาหลุดเลย น่ารักเลยเฌอเบ็ทเนี่ย หวง ถ้าต่อไปเฌอเบ็ทเป็นคนแบบนี้ถ้าเฌอเบ็ทขอดูอะไรของพี่ออมเล็ตนะแล้วพี่ออมเล็ตไม่ให้เฌอเบ็ทอย่ามาโทษพี่ออมเล็ตนะเพราะเฌอเบ็ทเป็นคนแบบนี้เองเข้าใจไหม ไม่น่ารักเลยไม่น่ารักเลย อืม พยายามจัดการไหม
บอกว่าไม่ดู
อะไรนะ
ไม่ถูกน้องบอกว่าไม่ดู
ไม่ดูเหรอได้เดี๋ยวแม่อูจะรอดูนะถ้าเฌอเบ็ทเป็นแบบนี้เฌอเบ็ทจะไม่น่ารักเลยนะ โอเคแม่อูขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY นะคะ ออมเล็ตงอนไปแล้ว งอนไหมเสียใจไหม ขอน้องดูดีๆหน่อยลองพูดดีๆดีว่าจะ ดูทำไมแบบเนี้ยให้พี่ดูแบบนี้ได้ด้วยเหรอลูก นะพี่ออมเล็ตเสียใจแล้วเห็นไหม พี่ออมเล็ตเสียใจแล้วไปดีกว่าค่ะ
ไม่ดี